พื่อทำให้บักบีมีบ้าน เด็กชายเก็บมันไว้ในตู้ แต่เมื่อเขาเปิดตู้ดู เขาก็เห็นว่าบักบีกลายเป็นคนแคระ เด็กชายอยากรู้จึงยื่นมือออกไปและแตะมัน ไม่คาดคิดว่าคนแคระจะใช้มีดแทงที่มือของเขา หลังจากการต่อสู้หลายครั้ง คนแคระจึงยืนยันว่าเด็กชายไม่ใช่ภัยคุกคาม และแขวนไว้ที่แขนของเขา เพื่อจัดห้องส่วนตัวให้กับทีฮอน เขาพบเต็นท์ของเล่น ไม่คาดคิดว่าทีฮอนเพิ่งเข้าไปในนั้น เต็นท์อะไรที่แย่มาก เด็กชายมีความคิด เอาเต็นท์ไปไว้ในตู้ จริงดังที่คิด เมื่อเขาเปิดตู้ครั้งอีกครั้ง เต็นท์พลาสติกกลายเป็นหนังแท้ เห็นเต็นท์ที่มีระดับแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ คนตัวเล็กแสดงความขอบคุณกับเด็กชาย แต่ในตอนกลางคืนเมื่อคนตัวเล็กนอนหลับ เด็กชายก็เก็บสมบัติของตัวเองไว้ในตู้ เปิดตู้ออกแล้ว ภาพน่าสยดสยองเกิดขึ้นแล้ว ในวันที่สอง หัวโล้นบอกกับเขาว่า บอกว่าจะสร้างวิลล่าเอง เพื่อจะได้ทำให้หนุ่มคนนั้นพอใจ เด็กชายก็ระมัดระวังพามันออกไปที่สนาม เมื่อเจ้าตัวเล็กออกไปข้างนอกก็พบว่าทุกอย่างข้างนอกกลายเป็นสิ่งที่ใหญ่โต ขณะที่ชายหนุ่มกำลังเตรียมวัสดุสำหรับคฤหาสน์ อุบัติเหตุเกิดขึ้น เห็นชายตัวเล็ก ชายหนุ่มจึงนึกวิธีขึ้นมา เด็กชายวางยาไว้ในตู้ เมื่อเขาเปิดมันอีกครั้ง หมอข้างในก็ฟื้นขึ้นมา เมื่อเขากลับมา มองแล้วตกใจมาก ไม่พูดไม่จาอะไรเลย เด็กชายคนนั้นได้พาเจ้าหน้าที่การแพทย์มา วางไว้ข้างหน้าทีฮอนที่บาดเจ็บ มองดูตัวร้ายที่บาดเจ็บ คุณหมอเข้าใจความหมายของเด็กชายทันที เขาจึงรีบทำแผลให้คนคนนี้ เด็กชายใช้แว่นขยายเพื่อดูขั้นตอนทั้งหมด หลังจากที่หมอทำหน้าที่เสร็จแล้ว เด็กชายก็เก็บมันเข้าตู้ไป แลกกับหมอก็กลับไปเป็นตุ๊กตาหมีเหมือนเดิม หลังจากพักฟื้น ลิตเติ้ลแมนก็วางแผนจะเริ่มสร้างบ้านของตัวเองขึ้นมาใหม่ แต่เขาก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ที่จะทำให้เขาพอใจ เด็กชายวางอัศวินอีกคนไว้ในตู้ ก่อนที่อัศวินจะฟื้นตัว เด็กชายก็เอาขวานของเขาไปโดยไม่ได้ขออนุญาต โดยไม่รอให้อัศวินตอบสนอง เด็กชายก็เปลี่ยนอัศวินให้กลายเป็นอัศวินของเล่น หลังจากมอบขวานให้กับยมทูตแล้ว เด็กชายรีบไปที่โรงเรียน เมื่อเขามาถึงโรงเรียน คุณทำให้ตู้เวทมนต์กลายเป็นผลงาน ครูยังอ่านให้เด็กนักเรียนฟังเหมือนบทความตัวอย่าง ครูได้ชมคุณมากหลังจากที่ได้ยินเรื่องนี้ เด็กชายรีบกลับบ้านหลังเลิกเรียน พบว่าคนแคระได้ครอบคลุมพื้นที่ของตัวเองแล้ว ในตอนนั้นคนแคระพูดกับเด็กชายว่า ฉันต้องการธนูและลูกธนู เพราะสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดคือการล่าสัตว์ นี่เป็นแผนการที่ยอดเยี่ยม เพื่อให้ได้ธนูและลูกธนู เด็กชายคนนั้นได้ชุบชีวิตนักล่าอีกคนขึ้นมา และใช้ธนูของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่คาดคิดว่านักล่าที่ตกใจจะตายเพราะแก่เกินไป เด็กชายตกใจจนตายในที่เกิดเหตุ มองดูฉากนี้ ชายหนุ่มรู้สึกเสียใจทันที เพื่อให้ศพไม่มีกลิ่นเหม็น คนแคระก็แพ็คมันไว้อีกครั้ง แต่เมื่อเด็กชายหันกลับมา เขาก็พบว่าเพื่อนๆของมาก็มาดูคนแคระด้วย เพื่อไม่ให้คนแคระ ไม่นานความลับนี้ก็ถูกเพื่อนของฮินนี่ค้นพบ เด็กชายไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องบอกเพื่อนเกี่ยวกับความลับของห้องขัง ไม่นึกเลยว่าในขณะที่เขากำลังออกจากห้อง ฮินนี่กลับสนใจและแอบนำของเล่นกลับเข้ามา ฮินนี่เก็บของเล่นคาวบอยใส่ตู้ ไม่นึกเลยว่าเมื่อเขาเปิดออก คาวบอยคนหนึ่งเดินออกมาบนหลังม้า ไม่นึกเลยว่าม้ามันตกใจและสูญเสียการควบคุม เขาตกลงไปข้างนอกในการล้มครั้งหนึ่ง โชคดีที่ ถึงแม้ว่าหงบอยจะมาถึง เขาก็จับคาวบอยได้ก่อนที่เขาจะตกลงพื้น เพื่อไม่ให้คาวบอยกลัว เขาก็โยนมันขึ้นไปบนขา มองคาวบอยด้วยความเคารพ ทั้งสองคนต่างก็ตกอยู่ในเสน่ห์ ไม่คาดคิดว่าสายต่อชายคาวบอยจริงๆได้ยิงใส่พวกเขา โชคดีที่ พลังของกระสุนเล็กๆ กระสุนไม่ได้ทำให้เฮนนี่บาดเจ็บ เห็นชายคาวบอยอ่อนแอเกินไป เด็กชายสามารถแค่ปิดมันลงในตู้ชั่วคราว เพื่อเติมเต็มความซับซ้อนในการล่าของคนแคระเด็กชายยังฟื้นฟูกวางตัวหนึ่ง ให้เขาได้สัมผัสประสบการณ์ชีวิตของนักล่า ไม่คาดคิดว่าครั้งถัดมา คาวบอยคนนี้กลับไปสู้กับคนแคระที่ใช้มือต่อสู้ เห็นพวกเขาสู้กันจนตาย เด็กชายต้องทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ย แก้ไขความเข้าใจผิดระหว่างพวกเขา เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ เธอแค่ไปโรงเรียนกับพวกตัวร้ายและคาวบอยเท่านั้น คาวบอยซ่อนตัวอยู่ในกระเป๋าเป้พร้อมกับคนแคระก็กลายเป็นเพื่อนที่ดี เพื่อให้พวกเขามีบ้านที่สมบูรณ์แบบ เด็กชายพาหุ่นสาวไปพบกับคนแคระแต่ทันทีที่เขากำลังจะเก็บมันใส่ตู้ เขาก็พบว่าตู้หายไป ที่แท้พี่ชายเอาตู้ไปไว้ที่ห้องอเนกประสงค์ พอเด็กชายจะเปิดตู้ก็พบว่า หาลูกกุญแจไม่เจอ คืนนั้น คนในบ้านหมดหนทางอื่นนอกจากดูทีวีไปอย่างเบื่อหน่าย แต่ทีวีตอนนั้นกำลังฉาย ภาพยนตร์คาวบอยฆ่าคนผิวแดง คาวบอยที่ดูดื่มด่ำกับละครจึงชักปืนยิงใส่ตัวร้ายทันที ไม่ทันระวังตัวร้ายก็ยิงธนูตอบโต้กลับมา เห็นคาวบอยบาดเจ็บสาหัส หนูน้อยรู้สึกผิดทันที แต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีกุญแจ ไม่มีวิธีที่จะปลุกหมอให้มาดูแลคาวบอยได้ เพื่อหากุญแจ เด็กชายเริ่มการค้นหาอย่างเร่งด่วน โชคดีที่เขาพบกุญแจในรอยน้ำบนพื้นดิน แต่ระยะมันน้อยเกินไป ไม่ว่ายังไงเจ้าก็หยิบมันออกมาไม่ได้หรอก ในตอนนั้นเองเด็กน้อยก็คิดไอเดียหนึ่งขึ้นมา ขุดตรงใต้พื้นบ้าน ใช้ประโยชน์จากร่างกายเล็กๆของตัวเอง ก็หยิบกุญแจได้สำเร็จ เด็กน้อยที่หยิบกุญแจได้ก็รีบช่วยหมอฟื้นคืนชีพโดยทันที โชคดีที่พวกเขารีบช่วยคาวบอยก่อนที่เขาจะตาย ช่วยคาวบอยได้แล้ว หลังจากอยู่กับเด็กตัวเล็กๆสักพัก เด็กชายก็รู้ว่าพวกเขาไม่ใช่คนของโลกนี้ แล้วเขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนพวกเขากลับไปเป็นของเล่น หลังจากที่บอกลากันสั้นๆ เด็กชายก็ปิดตู้เก็บของเล่นนั้น เมื่อเขาคิดออกอีกครั้ง ทั้งสองก็กลับกลายเป็นของเล่นอีกครั้ง